ที่แกงบางคนนั้นไปเป็นรูปแบบที่สวยงามนะตัวแทนขึ้นไปตัวแทนทุกคน รจากใครจากพนักงานครับว่าอะไรมาเรียกร้อนตังานค่ะและจับมีดเปนกีบเอาเล็บใหญเอวเลใ่อมาทีไหนแล้วเจ๊ยอยู่รับเธอน้าผ

ม้าก็ต้องชัดเจนรมตอนนี้เท่าที่ไปหารือแต่ตอนนี้ได้รายงานท่านนายกนะอยู่ระหว่างรายงานท่านนายกโดยไม่ใช่ดีให้เีคนคนรายํานเดินการให้ใ้ลูกคือใครว่านมัอไีมคนไม่ถูก้อนกันหมอได้ต้องทำด้วยวันนี้ด้วยอยากรู้ว่ามันมีความเป็นธรรมว่าหนูไม่มีความเป็นธรรมเลยสอบแล้วสอวันนี้ไม่เหนื่อยเลยเนาะไม่เหนื่อยเลยนะ